ในวิดีโอส่วนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง Moving Average นะครับ ซึ่งเป็น indicator หลักๆ ที่เราใช้กันนะครับ อ่ะ เปิด AmiBroker ขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลบทิ้งไปก่อนฮะ คลิกนะครับ แล้วกด delete เนี่ยนะฮะ คลิกแล้วก็ delete อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราต้องไปที่ส่วนของ Chart นะครับ เห็นไหมฮะ Chart อ่ะ อันนี้ผมลืมเปิด symbol นะฮะ Window symbol อันนี้ Chart เปิดแล้วนะครับ อ่ะ เปิด symbol ขึ้นมา กลับไปที่ Chart ใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดเพื่อความอุ่นอุ่นใจเฉยๆนะฮะ อ่ะ เห็นไหมมีนี่อยู่ Moving Average อ่ะ เดี๋ยวมาที่ตรงนี้หน่อยนะฮะ แล้วก็ลากออกมา จะได้เห็นว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยเนี่ยก็จะใช้กัน Moving Average กับ Exponential Moving Average ถูกไหมครับ อ่ะ คราวนี้เราอยากจะให้ Moving Average เนี่ยใส่ออกมาใน Chart ตัวนี้ Moving Average คืออะไร คือค่าเฉลี่ยนะฮะ สมมุติว่าเนี่ยมี ยี่สิบ วันนะฮะ สมมติ ยี่สิบ วันจากตรงนี้ เราจะเฉลี่ยค่าออกมาให้เป็นเส้นขึ้นมาให้เห็น ก็นี่นะฮะ คลิกซ้ายนะฮะ แล้วกดค้างไว้ก่อนฮะ แล้วลากมาวาง นี่นะครับ แล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ เขาก็จะถามเราว่าโอเค จะใช้ค่าอะไรในการเฉลี่ย ก็บอกใช้ค่าปิดของแต่ละวัน เพราะอันนี้เราเป็น day นะครับ ถ้าเรียกให้ถูกเรียกว่าค่าปิดของแต่ละ period อ่ะ period ของเราตอนนี้เป็นวันนะครับ period ระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้บอก สิบห้า วัน ไม่เป็นไร ตามนี้ไปก่อน โอเคไป จะเห็นเป็นเส้นนะครับ อันนี้เส้นไม่ชัด เดี๋ยวซูมให้เห็นหน่อย อ่ะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเฉลี่ย สิบห้า วัน เสร็จปุ๊บ เอาใหม่นะฮะ กดค้างไว้นะฮะ ตรงนี้แล้วลากมาวางใหม่ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนละ เพราะเขารู้ว่าเมื่อกี้เรามี สิบห้า อยู่ คราวนี้เลยเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า อ่ะ แล้วกดโอเคไป เห็นไหมครับ อ่ะ เรียบร้อยละ คราวนี้เนี่ย จะเห็นว่า สอง ตัวนี้มันใกล้กันมากเลย ซึ่งปกติเราก็ไม่ใช้อย่างนี้นะครับ ปกติเนี่ยเราใช้ค่าเฉลี่ยก็แล้วแต่คนละกัน บางคนก็ ห้า แล้วก็มี สิบ ยี่สิบ อ่า เป็นเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ หกสิบ เป็น quarter หนึ่งคือ สาม เดือน แล้วก็ สองร้อย วัน อ่า เคยได้ยินเส้น สองร้อย วันใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลงลากมาใหม่ อีกตัวหนึ่ง ตัวที่ สาม ถูกไหมครับ อันนี้เป็น close ผมบอกว่าอะไร กดตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนนี้เป็น สองร้อย วันดีกว่า แล้วก็ถ้าต่ำกว่า สองร้อย วันเมื่อไหร่นี่ถือว่าแย่แล้วใช่ไหมครับ เพราะเอาเป็นเส้นสีแดงดีกว่า นี่เห็นไหมฮะ นี่ก็เส้น สองร้อย วันสีแดง ก็ตกกดโอเคไปเรียบร้อยละ อ่ะ แล้วคราวนี้พวก Moving Average ที่เราใส่ไปแล้วทำไงครับ เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Parameters คลิกขวาที่ Chart นะฮะ Parameters เห็นไหมก็จะมีอยู่ว่ามีเส้นหนึ่งชื่อ MA close สิบห้า วัน อันนี้ผมไม่ชอบ ผมเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ วัน อันนี้เป็นเส้นเขียว ถ้าวิ่งตามนี้ถือว่าดีนะครับ เอาเขียวนี้ก็ได้ เขียวนี้นะครับ ต่อไปกดโอเคก่อน เห็นไหมฮะ เป็นเส้นเขียวละ วิ่งตามนี้ถือว่าดีนะฮะ ลงมานี่ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าต่ำกว่าแดงนี่ถือว่าแย่นะฮะ ถ้าไม่เชื่อลองดูนะปัจจุบัน อันนี้นี่แย่นะฮะ ช่วงนี้นี่แย่มาก ร่วงลงมา อ่ะ คราวนี้เปลี่ยนอีกเส้นหนึ่งดีกว่า คลิกขวา Parameters นี่นะฮะ เส้นนี้ถูกต้อง สีเขียวถูกต้อง อันนี้ สองร้อย วัน สีแดงถูกต้อง ตัวนี้เนี่ย ผมชอบเป็น quarter หนึ่ง หรือ หกสิบ วันนะครับ แล้วก็เป็นเส้นสีส้ม อ่า ประมาณนั้นว่าถ้าใกล้เส้นนี้นี่ชักไม่ดีละ ถ้าถ้าเขียวต่ำกว่าเส้นส้มนี่ ก็ต้องเริ่มระวังตัวนะครับ อ่า นี่พูดโดยทั่วไปนะฮะ อ่า นี่เห็นไหมฮะ เขาก็จะวิ่งล้อกับเส้นเขียวเนี่ยวิ่งล้อกับเส้นส้มตลอด เห็นเขียวไหมฮะ ก็ว่า ก็ว่ากันไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร นี่นะครับ อ่า แต่ส้มใกล้แดงเมื่อไหร่นี่ หรือ price ต่ำกว่าเส้นสีแดงเมื่อไหร่นี่ว่าแย่ อันนี้ก็เป็นการ set moving average นะฮะ หรือจะใช้ exponential หรืออะไรก็ทำเหมือนกันหมดลากมาวาง คราวนี้เนี่ย ถ้าเราลากมาวางที่อื่นก็จะได้เป็น ค่าของอะไรเดียค่าของ พารามิเตอร์ตัวอื่นๆ อย่างเช่น ผมว่าลาก moving average นะครับ มาวางที่ตัวส่วนของ volume นี่ดูนะฮะ แล้วปล่อย เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวนี้ price field ตัวนี้เป็น volume ความจริงเราก็เปลี่ยนได้นะฮะ แต่มันควรจะใช้ price field ของ data ที่อยู่ใน pane นั้นๆ นี่ pane นี้มีอะไรครับ pane นี้เป็น pane นี้เป็น volume อ่ะเราก็บอกโอเค เอาตัวนี้เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบ วันนะ แล้วก็ล้อกับสีเขียวเหมือนกัน กดโอเคไป เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเห็นมา นี่ อ่า โอเค ในส่วนนี้ก็จะพูดถึงใน moving average คร่าวๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองลากมาวางดู อ่ะ คราวนี้เอาใหม่ ตัว volume เนี่ยไม่อยากได้ moving average ใช่ไหมครับ คลิกขวา delete indicator แล้วก็เอา MA ออก คลิกเลยนะฮะ เขียวก็จะหายไป เขาถามว่าจะออกจริงหรือเปล่า จริงครับ ไม่อยากได้ เห็นไหมฮะ ก็ออกไปเรียบร้อยละ โอเค ขอบคุณครับ